Youcando เครือข่ายความสุขเริ่มต้นที่นี่
หลายคนอาจจะรู้จักผมในฐานะ ของ คนที่ทำหน้าที่เป็นนักพูดคนหนึ่ง ที่ออกรายการโทรทัศน์หลายๆรายการนะครับในอดีตมีรายการทีวีวาที และก็รายการสภาโจ๊ก แต่ก็ไม่ทราบว่า เบื้องหลังนั้นผมทำธุรกิจอยู่หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการจัดงาน organizer จัดอีเวนต์จัดฝึกอบรมสัมมนา ธุรกิจผลิตสื่อ ทั้งสื่อวิดีทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์ และก็ธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม ธุรกิจนำเข้าผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศเข้ามาจำหน่าย ให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาท้องถิ่นการรับคนเข้าทำงานนั้นผมจะพิจารณาด้วยตัวเองแล้วก็ติดตาม พฤติกรรมและก็การพัฒนาขีดความสามารถของคนก็จะติดตามด้วยตัวเองและองค์กรเราขยับขยายและเติบโต จากความสามารถของบุคลากรภายในองค์กร องค์กรในอดีตนั้นเริ่มจากเป็นองค์กรขนาดเล็กนะครับแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมา สิ่งที่เติบโตขึ้นมาได้และก็ขยับขยายกิจการทั้งหมดออกมาได้นั้น ก็เกิดจากบุคลากรเกิดจากความสามารถของทุกๆคนนะครับจากนี้ไปนะครับเราจะมีองค์กรใหม่เกิดขึ้นอีกหนึ่งองค์กรนะครับชื่อว่าบริษัท YouCanDo จำกัด เหตุที่ มีองค์กรใหม่ชื่อ YouCanDo เพราะเราคิดว่าเป็นองค์กรที่สร้างโอกาสให้กับคนทุกคนนะครับในอดีตในการบริหารจัดการหลายๆองค์กรที่ผ่านมา ถ้าเกิดเป็นการสร้างโอกาสก็จะเป็นการสร้างโอกาสให้เฉพาะบุคลากรที่อยู่ในองค์กร ที่เป็นทีมงานที่เป็นคณะทำงานเท่านั้นนะครับแต่สำหรับ YouCanDo นั้น เราสามารถเปิดโอกาสให้กับคนทุกคนทุกสาขาทุกอาชีพทุกเพศทุกวัย เข้ามาสร้างโอกาสให้กับตัวเอง YouCanDo จะเป็นบริษัทที่จะทำให้ทุกคน ได้ทดสอบศักยภาพของตัวเอง ว่าแต่ละคนนั้นมีความสามารถมากน้อยขนาดไหนผมมีความเชื่อว่า คนทุกคนนั้นมีความสามารถที่มากกว่าที่ท่านใช้อยู่ในปัจจุบัน คนทุกคนนั้นมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเอง เพียงแต่ยังไม่ได้ดึงศักยภาพดึงความสามารถที่ซ่อนอยู่นั้นออกมาใช้หลายคนอาจจะใช้ความสามารถที่มีอยู่ในการเลี้ยงชีพหรือทำอะไรก็ตามในแต่ละวันเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับยังมีความสามารถอื่นๆซ่อนอยู่อาจจะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงท่านนำออกมาใช้เพิ่มอีกสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตจะเกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ตัวท่านเองก็คาดไม่ถึง You Can Do เราจะเป็นการรวมวิทยากรนักวิชาการบุคคลที่ประสบความสำเร็จในหลายๆสาขาวิชาชีพเข้ามารวมกันอยู่ที่นี่นะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดให้ท่านได้ขุดค้นความสามารถที่ท่านมีอยู่แล้วนำออกมาใช้คนที่เดินเข้ามาสู่ You Can Do นั้นจะมีชีวิตที่แตกต่างและเปลี่ยนแปลงจากอดีตที่ท่านเป็นอยู่ เพราะจะมีผู้ชี้ช่องทางจะมีผู้ที่ให้คำแนะนำจะมีองค์กรที่เปิดโอกาสให้ท่านได้ทดสอบความสามารถของท่านเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารจัดการชีวิตของท่าน อาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยความคิดใหม่ที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านเข้ามาสู่ในองค์กรธุรกิจ You Can Do ทุกท่านก็คงจะทราบกันอยู่นะครับว่าชีวิตคนเรานั้น ไม่ได้มีความสุขอยู่ตลอดเวลา สุขทุกข์ก็สลับปะปนกันอยู่ในชีวิตของเรานะครับแต่ทำอย่างไรให้ ชีวิตของเรานั้นมีความทุกข์น้อยที่สุดและมีความสุขเพิ่มขึ้นมากๆนะครับวิธีที่จะสร้างความสุขนั้น มีหลายองค์ประกอบและก็หลายปัจจัย You Can Do จะเป็นองค์กรหนึ่ง ที่จะทำให้ท่านได้เพิ่มความสุขในชีวิตมากขึ้น จะทำให้ท่านได้เกิดแนวความคิดในการลดความทุกข์ให้กับตัวเองและสร้างองค์ประกอบต่างๆเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ท่านสร้างความสุขให้กับตัวท่านมากขึ้นเพราะ You Can Do เรามีคำจำกัดความทุกคนที่เข้ามาอยู่ในองค์กร You Can Do ว่า นี่คือเครือข่ายความสุขที่จะสร้างให้ทุกคนนั้นขยายเครือข่ายความสุขให้เกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโดยเริ่มจากสร้างตัวเองให้มีความสุขก่อนแล้วขยายเครือข่ายความสุขออกไปมากๆนะครับ You Can Do คือเครือข่ายความสุขครับ You Can Do จะเป็นองค์กรที่มีการบริหารจัดการที่ทันสมัย และก็นำสมัยโดยการนำเครือข่ายในรูปแบบออนไลน์ต่างๆในทุกรูปแบบนะครับนำมาใช้กับท่านสมาชิก ให้ท่านสมาชิกได้ใช้รูปแบบเครือข่ายออนไลน์ต่างๆในทุกรูปแบบไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยหรือในโลกนี้ท่านสามารถสร้างเครือข่ายความสุขไปกับ You Can Do ได้ครับ
You can do.